พามาอัปเดตผลงานกันหน่อยนะจ๊ะ คันนี้นะครับ BMW F10 นะครับ ก็เป็นตัวซีรีส์5นะครับ มาพร้อมปัญหาคือ Daylight เนี่ยเหลืองไหม้นะครับ เนี่ยนะครับ เวลาเพื่อนๆจะใช้บริการที่ไหนนะครับ เพื่อนๆก็ดูโปรไฟล์ร้านนะครับ ดูว่าชำนาญด้านไหนนะ ผมพยายามย้ำแล้วเพื่อนๆจะได้งานแบบนี้นะฮะ นี่คือการเปิดโคมที่ DK นะครับ เพื่อนเห็นไหมครับ ก็จะไม่มีการฉีกขาดนะครับ ก็ผมพยายามถ่ายเพื่อนๆได้เห็นนะครับทำไมการทำโคมไฟรถยุโรปมันยากนะครับซิลิโคนต่างๆ พวกนี้นะครับ เขาจะเป็นกาวเย็นนะครับ ก็คือเป็นซิลิโคนตายตัว ไม่สามารถเปิดได้ด้วยวิธีการอบโคมแบบทั่วไปเหมือนรถญี่ปุ่นนะ เราก็จะทำการตรวจเช็คนะครับ ว่าสายไฟต่างๆกรอบไหมอ่ะเพื่อนๆดูไปกับผมนะครับ เห็นไหมฮะ เหลืองไหม้แบบนี้นะครับ เหลืองไหม้แบบนี้ เห็นไหมฮะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยเลือกสินค้าที่เป็นตัวเทียบนะครับ แล้วก็ติดตั้งในตำแหน่งเดิมเนี่ย ยังไงซะมันก็ไหม้เหมือนเดิมนะครับ มันจะไหม้เร็วกว่าของที่มาจากโรงงานด้วยซ้ำนะครับ
สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องข้าวหอมอีกแล้วนะคะบรรยากาศช่วงเย็นๆนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ก็คือมาส่งมอบกับอีกหนึ่งผลงานนะคะสำหรับเจ้า BMW F10 นะคะ เคสนี้มีปัญหาชุดไฟ daylight เหลืองไหม้นะคะ ซึ่งก่อนมาแสงแทบหายเลยนะคะพี่ๆและพามาชมนะคะ หลังจากที่อัปเกรดเสร็จแล้วนะคะ พามาชมความสวยของน้องกันบ้างพี่ตูนมา ให้พี่ๆได้ชมนะคะ หลังจากที่พี่ๆเสียเงินไปแล้วเนี่ยให้ดูเลยนะคะ ก็คือคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์แน่นอนนะคะและสี daylight นะคะ กลับมาใช้งานได้ตามปกตินะคะ และตัวแสงนะคะก็คือจะไม่ออกฟ้าออกม่วงนะคะ ค่าเคโรงงานเลยนะคะ ให้ดูเลยสองข้างนะคะ หลังจากเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ก็คือไม่กลับมาเหลืองไหม้อีก ใช้งานได้ยาวๆภาพขอบโคมนะคะ หลังจากที่เปิดจาก DK อยู่เหมือนเดิม 100% นะคะ น้องข้าวหอมกล้าพูดได้เลยว่า ร้านไฟมีเยอะมาก แต่ปัญหาก็คือไม่เนียนนะคะ เรื่องสภาพขอบโคมนะคะ บางร้านก็ผ่าบ้าง งัดแตกเสียหายเหมือนรอนมาม่าบ้าง แต่ที่ DK เราไม่เป็นอย่างนั้นนะคะ ก็คือประสบการณ์เรื่องระบบไฟส่องสว่างมามากกว่า 15 ปีนะคะ น้องข้าวหอมกล้ายืนยันได้เลยว่าสภาพขอบโคมหลังจากที่เปิดที่ DK อยู่เหมือนเดิม 100% ไม่แตกหักเสียหาย ไม่เป็นรอนมาม่า ไม่ผ่าโคมลูกค้านะคะ ก็คือ เสียเงินแล้วนะคะ ถ้าได้งานที่ไม่มีคุณภาพพี่ๆจะไปเสียทำไมนะคะ เช็คข้อมูลให้ดีนะคะ ก่อนเลือกซื้อสินค้า ไม่งั้นพี่ๆจะโดนหลอกและเสียเงินเสียเวลานะคะ ไม่เอานะคะ รถเราไม่ใช่บาท 2 บาทนะคะ พี่ๆรักรถก็ต้อง safety นิดหนึ่งนะคะสำหรับเคสนี้ก็พร้อมส่งมอบแล้วนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ ที่สนใจโทรหาป๋าเดียเขานะคะ ที่เบอร์ 0844574574 นะคะ ย้ำนะคะว่าต้องเบอร์ป๋าเดียเบอร์เดียวเท่านั้นนะคะ หรือ โทรหาพี่เดียไม่ติดนะ เข้ามาได้เลยนะคะที่ DK สาขากาญจนาภิเษกซอย 9 นะคะ เข้ามาพบกับน้องข้าวหอมได้นะคะ อยู่ตลอดนะคะ หรือแม้แต่ตอบแชททางแอดมินนะคะ ก็ฝากถึงพี่ๆนิดนึงนะคะ ที่ทักเข้ามานะคะ และจองคิวนะคะ คือทักเข้ามาแล้วจองคิวแล้วไม่มานะคะคือ fail เลยนะคะ และน้องข้าวหอมเป็นคนตอบทุกเคสเองนะคะพี่ๆก็คือไม่ต้องห่วงว่าเรื่องมิจฉาชีพหรืออะไรอย่างนี้นะคะ น้องข้าวหอมก็คือจบทุกเคสหน้าร้าน ไม่ว่าจะเป็นแอดมินหรืองาน on-site service ต่างๆ น้องข้าวหอมดูแลเองทุกเคสนะคะ ก็ฝากพี่ๆไว้ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้พร้อมส่งมอบแล้วสำหรับเจ้า BMW F10 นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ